ไปทางนอกเป็นหยังคือบ่ทาครีม
ฟ้าว
ฮะ
ฟ้าว
บ่หมายถึงว่าไป อั่น เสีย อั่น
นั่นแหละ
หญ้า อั่น บักถั่วดินน่ะแหม
นั่นแหละ
ออกไปเสียหญ้าบักถั่วดินนั่นมันออกแดด ครีมเขาก็เขียนไว้อยู่ว่าทากันแดด ก็คือบ่ทาคันน่ะ
ฟ้าวยังวะ
ฟ้าว
เออ
โอ้ ทายามใดบัดนี้ ยามแล้ว
ยามยามบ่ฟ้าว
ยามบ่ฟ้าว ยามเข้าร่มพี้จั่งทาครีมกันแดดน่ะ
<laughs> บ่ได้ท่าเลยเนาะ
<laughs> โอ้ย ก็ซั้นจั่งสิซื้อมาเฮ็ดหยัง พู้นน่ะครีมกันแดดเพิ่นก็เบิ่งแหน่พู้นน่ะ พู้นอยู่ตีนพู้น
<laughs>
<laughs> จักสิทายามใด โอ๊ย ปานนั้นว่าเอาครีมกันแดดใช้ดีดีว่าซั้นทาทาบัดทายามเข้าร่ม
เออ
<laughs>
ฟ้าว
ไปไปไปสิพาไปในเมืองนั่น ฟ้าวทาครีมฟ้าวทา อั่น แป้งนั่น อืม